一斉のせで踏み込むゴーライン、僕らは何も何もまだ知らぬ一線越えて振り返るともない僕らは何も何も。
ว้าว คุณอยากได้ใช่หรือเปล่าล่ะตาแววเลยละ ใช่แล้วสิ แต่ตอนนี้ฉันน่ะมีเงินไม่พอหรอก ฉันหวังว่าคุณน่ะจะจ่ายกำไรบางส่วนมาให้ฉันล่วงหน้านะ อ๋อ สำหรับเรื่องที่คุณนั้นเพิ่งช่วยไป ผมเองก็ไม่รู้จะให้อะไรคุณเพิ่มอีกแล้วละ เดี๋ยวผมจะถามสิ่งที่คุณต้องการให้นะ และทำไมเหรอที่ผมเรียกคุณมาที่สำนักงานของผมนะ เฮ้ นี่มันอะไรนะ ใช่แล้วละ นี่คือทรัพย์สินทั้งหมดรวมถึงรถลิมูซีน ผมซื้อให้คุณหมดเลย ขอบคุณที่คุณนั้นช่วยพ่อแม่ของผมไว้ ตอนนี้น่ะมันเป็นของคุณแล้วละ เอ้ยยา หมดเลย ไมเคิล ตอนนี้น่ะฉันไม่รู้ว่าจะแสดงความรู้สึกยังไงสิ คุณน่ะสมควรได้รับมันแล้วละ แถมยังไม่ได้มีอะไรเทียบกับการที่เรานั้นได้เงินจากที่การทำมาร์กหน้านั่นอีกนะ มันเป็นข้อตกลงแบบ win-win เลยละ มันใช้สำหรับการตกแต่งของผมจะเปลี่ยนทุกๆคนไป แต่อย่างไรก็ตามเถอะ มาร์กน่ะเขาไม่ใช่คนเลวหรอก เขาแค่อารมณ์ไม่ดี เขาทำให้คุณโกรธหลายครั้ง แต่ฉันหวังว่าคุณจะไม่รังเกียจนะ แต่คุณน่ะก็ต้องเลือกผู้บริหารด้วยตัวคุณเองนะอ๋อโอเคสิ โอ้ เดี๋ยวฉันขอผู้หญิงคนนั้นได้หรือเปล่าล่ะ ฉันคิดว่าเธอเป็นประโยชน์กับฉันมากเลยละ ที่จริงฉันสามารถแนะนำให้คุณให้ใครก็ได้นะ ถ้าคุณต้องการ แต่คุณแค่ต้องการผู้หญิงคนนั้นน่ะเหรอ ใช่แล้วละ เธอเก่งกว่าคุณไปตั้งเยอะเลยละ ฮ่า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 เอาละเอาละ เธอเป็นของคุณแล้วละ โอ้อีวามานี่สิ โอเคค่ะ คุณนายเย่ คุณน่ะเป็นคนที่ห้านะ แต่คุณหลินน่ะ จ้างคุณซะแล้วละ ตอนนี้เขาเป็นเจ้านายใหม่ของคุณแล้วละ อะไรนะคะ อ้าว จากนี้ต่อไปนะ เธอน่ะเป็นเลขาของฉันแล้วนะ และเธอก็ต้องจัดการเรื่องความแวววาวอะไรพวกนี้ และความร่วมมือกับฉันกับของคุณเย่ด้วย นี่นะคือเงินที่ได้รับ 100,000 หยวนต่อเดือน นี่คือเงินของคุณสำหรับเดือนนี้นะ โปรดจัดทำสัญญาด้วยล่ะ ฉันต้องไปดูโรงแรมก่อนนะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวฉันมานะ บ๊ายบาย นี่คือความฝันงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าเขาดูตลกจัง เอ้ย นั่นเขาต้องบ้าไปแล้วแน่ๆเลย เอ้ย ไอ้โง่นั่นมันมาจากไหนนะ ฮ่าฮ่าฮ่าเขาตลกดีเลยนะเนี่ย ฮ่าฮ่าเอ้ย ฉันจะถ่ายรูปของเขาและโพสต์ลงในช่วงเวลา เฮ้อ แม่ ผู้ชายคนนั้นป่วยหรือเปล่าฮะ โย เข้าไปแล้วโย บูม ตุ้มตุ้ม ขออนุญาตนะ เฮ้อ ฉันนี่มันสุดยอดมากจริงๆเลย <laughs> ฮ่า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  รู้สึกดีมากเลยล่ะ เฮ้ย ฉันจะบอกลิลลี่และเชสให้มาเป็นผู้จัดการของฉัน และจะ สวัสดี โอ้ลีโองั้นเหรอ ไมเคิลบอกฉันว่าแกต้องการคุยกับฉันงั้นเหรอ ไอคนขี้แพ้ เฮ้ย โหดร้ายเกินไปแล้วนะเนี่ย ฮ่าฮ่า นั่นก็เป็นเพราะว่าฉันเกลียดแกแล้วก็มันยังไงล่ะ ฉันน่ะไม่อยากคุยกับคนอย่างแก แต่ฉันเองก็รู้ว่าแกต้องการอะไร ฉันเลยโทรมาหาแกเพื่อบอกอะไรบางอย่าง แกน่ะมันห่วยแตกสิ้นดีเลยละ คุณเองก็ทราบดีอยู่แล้วนี่นะ เฮ้ย บอกฉันเกี่ยวกับมันได้หรือเปล่าว่าจะหาคนเหล่านั้นได้ที่ไหนนะ แกไม่รู้หรอกว่าแกกำลังเล่นอยู่กับใครนะ ใช่แล้วละ ฉันน่ะสูญเสียคนไปมากมาย ไอ้คนพวกนั้นน่ะมันเป็นแค่พวกสวะที่มีกลิ่นเหม็นและขาดระเบียบ แต่พวกมันน่ะอันตรายมากเลยละ เฮ้เฮ้ ฉันน่ะจะให้เบาะแสอะไรบางอย่างเลยละ เพื่อว่าคุณจะไปที่ไหนได้โดยที่ไม่รู้ว่าคุณกำลังจะไปไหน แม้แต่ตำรวจเองก็ยังทำอะไรพวกเขาไม่ได้ ฉันรู้ดีว่าแกน่ะสามารถรับมือได้ เพราะแกมันเป็นหมาบ้าที่ไม่ยอมปล่อยยังไงล่ะ อ๋อ แล้วคุณตื่นเต้นหรือเปล่าล่ะ เฮ้ เข้าใจแล้ว คุณน่ะไม่สามารถจัดการกับเรื่องนี้ได้ใช่หรือเปล่าล่ะ ดังนั้นคุณเลยต้องการให้ฉันน่ะไปทำแทนใช่หรือเปล่าล่ะ อ๋อ คุณนี่ฉลาดมากเลยล่ะ ใช่แล้วละ คุณเท่านั้นแหละที่จะสามารถทำงานนี้ได้นะ และคุณเองก็เป็นคนเดียวที่จะสามารถจัดการกับพวกเขาได้อย่างแน่นอน ฉันอยากเห็นคุณตายไปพร้อมกับพวกเขามากกว่า คนเหล่านั้นน่ะป่วยเหมือนกับคุณนั่นแหละ อันธพาลในท้องถิ่นจำนวนมากนะ เข้าร่วมกับพวกเขาทั้งหมด นี่แกน่ะพูดมากเกินไปแล้วนะ เอาละเอาละ บอกฉันทีว่าจะหาพวกเขาเจอได้ที่ไหน พวกมันน่ะกำลังจะทำลายเมือง ถ้าไม่มีใครหยุด ฉันน่ะก็ไม่อยากจะให้มันเกิดเรื่องนั้นขึ้นหรอก ฉันน่ะไม่สนว่าพวกเขาจะเป็นใคร พวกเขาหนีไม่พ้นแน่นอน เพราะว่าพวกเขาทำร้ายเพื่อนของฉัน สำนักงานใหญ่ของพวกมันนะ ตั้งอยู่ที่ถนนไม้ พวกมันพูดคุยเกี่ยวกับผู้หญิงที่เดินทางไปคนเดียว และขายพวกมันในต่างประเทศ แกน่ะต้องหาวิธีล่อพวกมันมาให้ได้ อ้อตกลงตกลงเข้าใจแล้วละ โอเค โชคดีละ แม้แต่ไมเคิลก็กลัวผู้ที่มาใหม่งั้นเหรอ ฉันสงสัยว่าพวกมันมีอะไรกันแน่ ถนนสายใหม่ อาจารย์คุณบอกว่าพวกนั้นอยู่แถวนี้กันเหรอ แต่เราเองก็อยู่มาแถวนี้ก็เกือบชั่วโมงแล้วนะ แต่ผมเองก็ไม่เห็นพวกมันเลย เฮ้ ไอ้ไม้น่ะ มันไม่จำเป็นต้องโกหกฉันหรอก มีคนมากมายอยู่ที่นี่ แล้วพวกเราจะหาเจอได้ไงล่ะครับ เฮ้อ พวกเขาน่ะ ไม่ออกมาล่าหรอก เมื่อมีฝูงชนแบบนี้นะ เที่ยงคืน แต่นี่มันตีหนึ่งแล้วนะครับ ผู้คนเองก็หายไปแล้ว ทำไมพวกมันถึงไม่ปรากฏตัวออกมาอีกล่ะ ฉันคิดว่าไม่มีใครกล้าเดินเส้นทางนี้คนเดียวหรอก เพราะมีผู้หญิงจำนวนหลายคนที่หายตัวไป แล้วพวกเราจะทำยังไงดีล่ะ โอเคล่ะ ฉันมีแผนแล้ว นายน่ะแต่งตัวให้เหมือนผู้หญิงและล่อลวงให้พวกมันออกมา ฮะ ผมน่ะเหรอ ผมตัวใหญ่เกินไป ผมดูไม่เหมือนผู้หญิงหรอก พวกมันต้องทำอะไรนายแน่นอน และมันจะพาลักพาตัวนายไป ฉันจะติดตามนายและดูว่าพวกมันจะทำอะไรบ้าง อาจารย์ ผมคิดว่าคุณน่ะรูปร่างดีจะตายนะ ผมคิดว่าคุณน่าจะทำงานนี้ได้แน่นอน ฮะ ฉันงั้นเหรอ เฮ้ย ฉันน่ะไม่สามารถช่วยนายได้นะ นายน่ะต้องไป ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ เฮ้ ไปเถอะ ไปเถอะ นายต้องการที่จะแก้แค้นไม่ใช่เหรอ ลิลลี่ถูกลักพาตัวไป แต่ผมเองก็ช่วยเธอไว้ได้นะครับ โอ้ ฉันน่ะมีความคิดนะ ฮะ หมาพูดได้ แถมยังเคี้ยวหมากฝรั่งอีก โอ้ บ๊อบบี้ บอกความคิดเห็นเกี่ยวกับนายมาหน่อยสิ ครึ่งอมตะ ก็พวกคุณทั้งสองคนนั่นแหละจะต้องแต่งตัวเหมือนผู้หญิง และผมเองก็จะช่วยพวกคุณเอง ดูเหมือนจะเป็นโสเภณีมากกว่าเลยนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวฮะอะไรนะ โอ้ลูกไก่สองตัวงั้นเหรอเนี่ย เฮ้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  อาจารย์ มีคนกำลังมาหาพวกเรา นี่พยายามดึงดูดเข้าไว้นะ ด้วยลักษณะที่เป็นมิตร เฮ้สาวน้อยอย่าไปสิ ออกไปเที่ยวกับฉันก่อนสิ อ๋อใครงั้นเหรอ เสียงผู้หญิงนะครับ ฉันน่ะไม่ใช่ผู้หญิงที่เข้ากับคนง่ายหรอกนะ โอ้ คุณน่ะสบายดีหรือเปล่าเนี่ย อ้วกเลย เฮ้ย แกเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าเกลียดมากเลย การทำศัลยกรรมพลาสติกของแกล้มเหลวหรือไงกันเนี่ย ฮะ นี่คุณคิดว่าฉันไม่สวยหรือไงกันเนี่ย เชฟอย่าเปิดเผยตัวตนของตัวเอง กำลังจะตายแล้ว อุ้ยอะไรกันนี่นี่มันเป็นวันที่เรามาเจอกับผู้หญิงสองคนที่น่าเกลียดมากเลย เฮ้ยมาดื่มกันต่อดีกว่า ฉันก็ไม่ได้ชอบพวกคนละยะเอ้ยเชอะ อาจารย์มีแต่พวกคนเมาเท่านั้นแหละที่มาหาพวกเราแถวนี้ไม่มีคนเลวเลย พวกมันรู้ว่าพวกเราเป็นผู้ชายที่แต่งตัวเหมือนผู้หญิงแน่นอน ดี ฉันน่ะไม่คิดอย่างนั้นหรอกนะ พวกคนเมาเหล่านั้นน่ะไม่รู้ว่าพวกเราดูเหมือนผู้หญิงหรอก เนื่องจากวิธีนี้ใช้การไม่ได้ผล เราจะดำเนินการเชิงรุก โอ้ เขาต้องรู้อะไรบางอย่างแน่นอน แก๊งท้องถิ่นแถวนี้ต้องรู้บางอย่างเกี่ยวกับผู้ที่มาใหม่แน่นอน โอ้ อาจารย์คุณฉลาดมากเลย เฮ้ ฮะ โอ้ยานี่คุณทำให้ฉันกลัวนะ พวกคุณน่ะเป็นใครกัน แล้วไอ้นายตัวใหญ่ข้างหลังนั่น นายเป็นรถถังหรือไงกัน หยุดนะ เพื่อนของฉันน่ะก็แค่อวบอิ่มนิดหน่อยนะ พวกคุณต้องการอะไร มันเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ เราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะ เราต้องการเงิน คุณรู้ว่าพวกเราต้องการได้งาน เราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ง่าย ฉันสงสัยว่าคุณจะมีข้อเสนออะไรหรือเปล่านะ พอได้แล้วล่ะ คิดว่าฉันโง่มากหรือไงกัน ฉันน่ะไม่สามารถบอกคุณได้แล้วเหรอว่าพวกคุณน่ะเป็นแค่ตัวปลอมนะที่ปลอมตัวมา อย่าเสียเวลาเลยเชดลงมือกัน มาฆ่าเขากันเถอะ เอ๊ะชโตมาติเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ้ย โอเคละโอเค วางฉันลงก่อน ฮะ นี่พวกนายต้องการหาแก๊งใหม่งั้นเหรอ ทำไมคุณถึงไม่พูดก่อนหน้านี้ล่ะ ฮะ นายรู้จักพวกเขางั้นเหรอ ใช่แล้วละ นายมาถูกคนแล้วละ ฉันรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในบนถนนสายไหมเลยละ องค์กรที่เรียกว่าสวรรค์ พวกเขาเพิ่งจะเข้ามาใหม่ แต่พวกเขาก็ควบคุมแก๊งท้องถิ่นทั้งหมดเลยละ ฮะ นั่นมันอะไรนะ พวกเขาบอกว่าเจ้านายสวรรค์ของเขาน่ะไม่ใช่คนธรรมดาหรอกนะ พวกเขาบอกว่าพวกเขามีพลังพิเศษ ฮะ พวกเขาเริ่มต้นด้วยเพียงแค่4คน วันที่พวกเขามา แก๊งท้องถิ่นพยายามที่จะสั่งสอนพวกเขา แต่ก็ไม่มีใครกลับมาเลย ผู้คนคิดว่าสวรรค์ลึกลับและทรงพลังมาก นักเลงในท้องถิ่นจำนวนมากเข้าร่วมกับพวกเขา พวกเขาลดค่าของใครและพวกเขาก็ชอบขยะ พลังพิเศษงั้นเหรอ น่าสนใจดีแฮะ ฉันไม่สามารถยืนดูเฉยๆได้แล้วละ ความลึกลับงั้นเหรอ ที่แพร่กระจายไปทั่วเมือง และพวกเขาจะทำลายสถานที่แห่งนี้ในช้าหรือเร็วก็ตาม แล้วพวกนายต้องการอะไรงั้นเหรอ เพื่อที่จะล้มพวกเขางั้นเหรอ สองคนเนี่ยนะ ฉันน่ะขอเตือนพวกคุณไว้ก่อนเลยนะ พวกเขามีพลังพิเศษ ไม่ต้องกังวลหรอกนะ คุณรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนใช่หรือเปล่า คุณแกล้งทำว่าเป็นพ่อค้าและทำเซ็นสัญญากับพวกเรา กับคุณนั่นเหรอ ไม่ละฉันไม่ไปแน่นอน ฉันไม่ต้องการที่จะเข้าร่วมกับพวกเขา และฉันเองก็ไม่ต้องการที่จะขัดใจกับพวกเขาด้วย ฉันน่ะเป็นคนดีนะ ฮะ คนดีงั้นเหรอ ตลกจังเลยนะเนี่ย คุณน่ะส่งนามบัตรของผู้คุมนะ การ์ดใบเล็กๆนี่งั้นเหรอ คุณหมายถึงสิ่งนี้งั้นเหรอ แล้วมันคืออะไรกันฟะเนี่ย ฮะ นี่น่ะมันคือการ์ดแมวคาเฟ่ยังไงล่ะ คุณมอบสิ่งนั้นในตอนกลางดึกเนี่ยนะ ใช่แล้วละ ผมน่ะทำงานในร้านแมวคาเฟ่นะ แวะมาหาผมได้ตลอดเลยนะ และบอกชื่อของผมไป และพวกคุณก็จะได้รับส่วนลดเลยละ ไม่ละ ฉันให้นายก่อนเลยกันละกัน ไม่ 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 ไม่เอา ไม่เอา ก็ได้ ก็ได้ ฉันจะพาคุณไปที่นั่น ทางเข้าที่พักพิงที่ล้าสมัยในเขตชานเมือง นี่นะมันคือทางเข้าฐานของสวรรค์เลยละ มันเป็นความลับมากเลยที่จะต้องเคาะประตู ฮะ ใครนั่นเหรอ ฮะ ให้ฉันเห็นหน้าก่อน ไงเพื่อน ฉันต้องการที่จะเข้าร่วมกับคุณ ฉันน่ะนำลูกไก่2ตัวที่กำลังร้อนๆเลยละ ดูนี่สิ ฉันน่ะฝึกพวกเขาเป็นอย่างดีเลยละ พวกเขาน่ะสวยงามมากเลยละ ตอนนี้น่ะฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันเป็นคนโง่เลยละ แม้แต่คนโง่เองก็รู้ว่าพวกเรานั้นเป็นผู้ชาย แต่แล้วถ้าพวกเขารู้ว่าพวกเราจะบุกไปล่ะ ไม่ พวกเขาจะตื่นตัวและทำร้ายตัวประกัน ทำตัวให้เหมือนผู้หญิงและดูเหมือนว่าเขาจะซื้อมันหรือเปล่านะ โอเคเลยครับ โอ้ เข้ามาก่อนสิ เฮ้ เขาซื้อมันงั้นเหรอ ทำไมพวกเขาต้องแต่งตัวแบบนั้นด้วยนะ ดีละ พวกเราอยู่ในฐานของพวกมันแล้ว เชส เราต้องทำลายสถานที่แห่งนี้นะ และช่วยเหลือตัวประกันให้ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เราต้องปฏิบัติการตามสถานการณ์ เข้าใจหรือเปล่า ใช่ครับ ผมรู้ว่าควรจะทำอย่างไร โอ้โห นี่นะเหรอ คือสวรรค์นะ